แต่สำหรับในช่วงแนะนำนั้น รุ่นเริ่มต้นอยู่ที่ 890,000 ก็มี X นะครับ เป็นราคาก่อนเปิดตัว
รุ่นเริ่มต้นรุ่น E เมื่อเทียบกับรุ่น EL รุ่น E ไม่มีไฟตัดหมอก เบาะผู้ขับขี่ไม่ปรับไฟฟ้า ไม่มีที่ชาร์จไฟไร้สาย
กระจกมองหลัง
ไม่ปรับแสงอัตโนมัติ ไม่มี Honda Lane Watch ไม่มีระบบเปิดปิดฝากระโปรงท้ายด้วยไฟฟ้า น่าจะเป็นแผนยั่วยวนให้ไปคว้ารุ่น EL
เช่นเดิมนะครับสำหรับรุ่น RS ม่านกั้นแดดสำหรับหลังคากระจกอันนี้แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละท่านเลยนะครับ การแกะนั้นก็ต้องใช้มือนะครับ ในการจะแกะจะเปิดจะปิดแดดร้อนก็ต้องมาปิดใหม่ แต่ผมเคยทดสอบมาแล้วไปภาคเหนือหรือว่าเดินทางไกล ด้านบนนั้นก็สามารถที่จะเรียกว่าบังแสงไม่ให้ร้อนก็นั่งได้สบายพอสมควรอยู่ที่ความสะดวกของแต่ละท่าน ลองมาดูนะครับว่า นี่ครับ แผ่นเปิดแผ่นปิดอันนี้สะดวกมือท่านหรือไม่เหตุผลที่รุ่น EL ได้รับความนิยมเพราะว่าบนหลังคานั้นเป็นฟังก์ชันที่ไม่ใช้งานในรุ่น RS คือเป็นหลังคากระจกในรุ่น RS นั้นจะเป็นไฟท้ายดีไซน์ใหม่
ไฟท้ายแบบ LED Light Strip
ในส่วนของไฟท้ายรุ่น EL จะเป็นไฟท้ายดีไซน์เดิมในรุ่น RS จะเพิ่มเติมเซ็นเซอร์กะระยะที่ด้านหลัง 4 จุด รวมถึงมีการอัปเกรดกล้องมองหลังนะครับให้มีความคมชัดยิ่งขึ้น
ทั้งรุ่น RS และ EL
เฉพาะรุ่น RS เท่านั้นที่เพิ่มเซ็นเซอร์กะระยะด้านท้ายแต่รุ่น EL ไม่ได้เพิ่มเติมมาให้ รวมถึงนะครับ ม่านกั้นสัมภาระด้านท้ายเนี่ยก็จะมีเฉพาะ รุ่น RS เท่านั้นในรุ่น RS ม่านกั้นสัมภาระด้านท้ายก็ยังเป็นอุปกรณ์มาตรฐานเช่นเดิมแต่ในรุ่น EL ก็ไม่ได้ให้มาเป็นอุปกรณ์มาตรฐานนะครับเป็นอุปกรณ์เสริม มาดูนะฮะว่าขนาดมันจะประมาณไหนก็อย่างที่บอกฮะว่ามันเป็น ม่านนะครับม่านง่ายๆแบบนี้นะฮะ ซึ่งเสียดายที่ไม่ได้มาเป็นอุปกรณ์มาตรฐานในรุ่น EL แต่ถ้าเลือกได้ระหว่างม่านกั้นสัมภาระกับเซ็นเซอร์ด้านท้ายในรุ่น EL ก็อยากได้เซ็นเซอร์กะระยะด้านท้ายมากกว่านะครับสำหรับรุ่น EL
มอเตอร์ไฟฟ้ากำลังสูงและเครื่องยนต์ 1.5 ลิตร
แรงบิดมอเตอร์ไฟฟ้า 253 นิวตันเมตร แล้วก็เคลมอัตราประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงอยู่ที่ 25.6 กิโลเมตรต่อลิตร
น้ำมัน 1 ถังวิ่งได้ไกลกว่า 800 กิโลเมตร
ในด้านมิติตัวถังก็เท่าเดิมแต่ได้มีการปรับปรุงในด้านของการเก็บเสียงในห้องโดยสารให้มีความสุนทรีมากยิ่งขึ้นนอกจากการที่บุซับเสียงในด้านของใต้ท้องรถแล้ว ที่ฝากระโปรงหน้านะครับฝากระโปรงเครื่องยนต์ก็มีการเพิ่มวัสดุให้มีความหนานุ่มนะครับผมเน้นที่รุ่นนี้เลยนะครับรุ่น EL ราคาเดิมนั้นอยู่ที่ 1,079,000 บาท โดยในราคาก่อนเปิดตัวนั้น ก็มีการเฉลยว่าอยู่ที่ 1 ล้าน ก็มี XX ในหลักหมื่นนะครับ
กระจังหน้าสีเดียวกับตัวรถ ล้อลอย 17 นิ้ว
แต่โดยส่วนตัวผมชอบในรุ่น EL รุ่นกลางมากกว่านะครับ ล้อแม็กก็จะเป็นสีดำดูกลมกลืนแล้วก็หลังคาเป็นสีดำเป็นในแนว adventure
สีใหม่ สีกากีแซนด์มุกหลังคาสีดำ
และนี่ก็คือภายในใหม่ Honda HR-V e:HEV โฉมปรับปรุงล่าสุด การแบ่งสัดส่วนการใช้งานคอนโซลใหม่นะครับ โดยจะไม่มีเส้นโค้งๆที่จะเกะกะ
แบ่งพื้นที่เป็นสัดส่วน ไม่เป็นจอตู้แล้วระบบเครื่องเสียงใหม่ หน้าจอสัมผัสขนาด 8 นิ้ว รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย มาตรวัดหน้าจอแสดงข้อมูลขนาด 7 นิ้ว ใหม่จอไฟแสดงขณะเบรก อัปเกรดช่อง USB เป็นทั้งหมด 4 ตำแหน่งทั้ง Type C และ Type A
ก็ได้มีการเพิ่มเติมออปชันล่าสุดนั่นก็คือเบาะผู้ขับขี่ปรับไฟฟ้า
เบาะวัสดุหนัง
และมีที่ชาร์จไฟแบบไร้สาย ฟังก์ชันนี้ก็จะตอบรับกับไลฟ์สไตล์ของคุณสุภาพสตรีนะครับ นั่นก็คือกระจกแต่งหน้าพร้อมกับไฟ ที่นั่งด้านข้างก็มีไฟแล้วก็มีเรียกว่ากระจกให้ด้วยเช่นกันครับ
ประตูท้ายไฟฟ้าเปิดปิดแฮนด์ฟรี มี Honda Lane Watch แต่ก็ยังไม่มี Blind Spot ที่กระจกมองข้าง เทคโนโลยีความปลอดภัย Honda Sensing ทุกรุ่นย่อย
ที่เห็นตัวถังสีขาวนั่นก็คือรุ่น Top RS สำหรับท่านที่ชอบออปชั่นก็มาดูที่รุ่น Top RS ไฟหน้าเป็นแบบ LED
ใหม่ไฟส่องสว่างด้านข้างอัตโนมัติขณะเลี้ยว
และกระจังหน้าก็วิบวิบแวบแวบ
กระจังหน้าโครเมียมแบบสปอร์ตในดีไซน์ใหม่พร้อมสัญลักษณ์ RS
ดูการตกแต่งก็เป็นสไตล์ของ RS นะครับ ทั้งโครเมียมแล้วก็การตกแต่งด้วยสีดำเงาจุดสังเกตสำหรับรุ่นตัวถังสี two-tone ก็ดูที่กระจกมองข้างครับ ถ้าเป็นตัวถังสี two-tone กระจกมองข้างก็จะเป็นสีดำรวมถึงในแนวของเสาและหลังคา แต่ที่เห็นคันนี้เป็นสีเดียวกับตัวถัง แต่ว่าหลังคาเป็นสีดำเพราะว่าเป็นหลังคากระจก สิ่งที่แตกต่างจากรุ่น EL ถ้ามองจากภายนอกนั่นก็คือในเรื่องของล้อ ล้อจะเป็นล้ออลลอย 18 นิ้วสำหรับรุ่น RS
สีใหม่สีดำเบอร์ลิน่าแบล็ค
ส่วนรุ่น EL เป็นล้อ 17 นิ้ว การตกแต่งภายในนั้นก็จะมีสลักคำว่า RS นะครับ ฝังไปกับเบาะ
ภายในรุ่น RS เดินด้ายและตกแต่งสีแดง มีการปรับเช่นเดียวกับรุ่น EL หน้าจอสัมผัสขนาด 8 นิ้ว รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย คอนโซลกลางใหม่ อุปกรณ์ชาร์จไฟแบบไร้สาย ช่อง USB เป็นทั้งหมด 4 ตำแหน่งทั้ง Type C และ Type A
จากรุ่นเดิม RS Top อยู่ที่ 1,179,000 บาท แล้วก็ให้รหัสในรุ่นล่าสุดขึ้นต้นด้วย 1,100,000 นะครับ แล้วก็ XX ด้านหลัง ก็ต้องไปลุ้นดูนะครับว่าจะราคาเท่าไหร่ในวันเปิดตัว
วันที่ 28 พฤศจิกายนนี้
และวันที่แฟนๆของ Honda รอคอยมาถึงนั่นก็คือการทำโปรโมชั่นแบบจัดหนักเพื่อการตีกลับรถยนต์ไฟฟ้า
ก็รวมกันถังนี้น่าจะได้1,200
Honda e:HEV ประหยัดไปถึงไหน เครื่องยนต์ขุมพลังไฮบริดของรถยนต์ Honda จากลูกค้าที่นำมาแข่งขันโดยผู้ใช้งานจริงนะครับ
เส้นทางกรุงเทพพิษณุโลกเชียงใหม่ ระยะทางรวม 935 กิโลเมตร ด้วยน้ำมันเพียง 1 ถัง
ลูกค้าผู้ชนะรุ่น Honda HR-V e:HEV ขับได้ระยะทาง 945.4 กิโลเมตร ชมผลการแข่งขันทั้ง 6 รุ่นในเพลย์ลิสต์เดียวกันนี้